รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัยกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง แผ่เมตตาให้คู่เวร ทำแล้วสบายใจชีวิตดีขึ้น ท่านผู้ฟังครับ ในสังคมที่ต้องพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตานี้ ก็แน่นอนครับว่า ชีวิตของเรานั้น ก็จำจะต้องเจอกับทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดี หากเจอคนที่ดี ก็ถือว่าชีวิตของเรานั้นโชคดี แต่ถ้าหากเจอแต่คนที่คอยแต่จะเอารัดเอาเปรียบ คอยแต่จะคิดร้ายกับเราอยู่เสมอแล้วล่ะก็ เราจะทำอย่างไร และหลายๆคนนั้นก็เลือกที่จะใช้วิธีการตอบโต้ด้วยการกระทำที่ไม่ดีตอบกลับ แต่ทว่าการกระทำเช่นนี้ ก็จะทำให้เกิดการจองเวรจองกรรมกันเสียเปล่าๆครับ ฉะนั้นแล้ว การแผ่เมตตาก็เป็นสิ่งที่โบราณบัณฑิตทั้งหลาย ท่านก็ได้ยึดถือปฏิบัติต่อกันมาตามลำดับ นั่นก็เพราะว่าท่านเห็นถึงประโยชน์ของการแผ่เมตตา ว่าการแผ่เมตตานี้ ก็จะทำให้ผู้ที่ปฏิบัติเป็นประจำ ก็จะมีจิตใจที่อ่อนโยน มีจิตใจที่เยือกเย็นลงได้ และก็จะทำให้เห็นว่าการที่มนุษย์หวังดีต่อกันนั้น ก็จะเป็นหนทางที่นำพาให้โลกเกิดสันติสุขได้นั่นเองครับ และเมื่อตัวของเราเองได้รับความสุขแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะต้องการให้เพื่อนร่วมโลกได้รับความสุขอย่างนั้นบ้าง ก็จึงได้แผ่กระแสจิตอันเยือกเย็นและอ่อนโยนนั้นไปยังผู้อื่น กล่าวถึงกรรมก็คือการกระทำ การคิดนึกอิจฉาก็ถือว่าเป็นกรรม การแค่เพียงคิดนึกในทางอกุศลต่อผู้อื่น เพียงชั่วขณะจิตก็เป็นอกุศลกรรมแล้วครับ และผลของอกุศลวิบากก็จะต้องตามมาหากว่าสั่งสมมากเข้า ย้ำคิด นึกคิดบ่อยๆ ก็ยิ่งมากจนอาจจะแสดงออกทางกาย ทางวาจา และทางใจ มันก็จะยิ่งตอกย้ำอกุศลกรรมให้ส่งผลเร็วและแรงขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่เราได้รับผลในปัจจุบันก็จึงเป็นวิบากกรรมในอดีตอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้นแล้ว ผมก็จึงอยากที่จะขออนุญาตแนะนำบทสวดนี้ ก็อยากจะให้ลองนำไปสวดกันดูนะครับ ซึ่งก็เป็นคาถามหาอำนาจของหลวงพ่อปาน ก็ให้ว่า เอวังราชสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีละเตเชนะ นามะ ราชสีโห อิทธิฤทธิพระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง อิทธิฤทธิพระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง อิทธิฤทธิพระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง โดยท่านได้แนะนำให้ใช้พระคาถานี้ ให้เสกน้ำล้างหน้าทุกเช้าเย็น ก็จะข่มจิตศัตรูได้ ทำให้เรามีอำนาจบารมีเหนือศัตรู เขาจะทำอะไรเราไม่ได้เลย และก็ยังสามารถแผ่เมตตาไปยังคนที่คิดไม่ดี คนที่คิดอิจฉาริษยาได้อีกด้วย และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจในตัวพระคาถานั้น ก็จะมีการปักหมุดไว้ให้ในด้านล่างคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์นะครับ และหากจะกล่าวถึงอดีตนั้น ก็แน่นอนครับว่า เราก็ไม่อาจที่จะแก้ไขมันได้ ให้ยอมรับผลกรรมที่ปรากฏอยู่ด้วยความเข้าใจ แล้วก็ให้แผ่เมตตาต่อเขาคนนั้น ด้วยความไม่โกรธ ไม่เกลียด นั่นก็คือการใช้เมตตาธรรมต่อเขา ด้วยการยิ้มเสมอ เมื่อเจอคนที่นินทา มธุรสวาจา เมื่อได้เจรจาด้วยความจริงใจ นั่นก็เท่ากับว่าเราได้หยุดก่อเวรต่อไป เมื่อเราหยุดก็เท่ากับหยุดกรรมในส่วนนี้ได้ครับ และก็อย่าลืมว่า เมื่อเขาใส่ร้าย เขานินทาเรา เขาก็ต้องคอยรับผลกรรมอันเจ็บแสบ และก็เผ็ดร้อนอย่างไร มันก็อยู่ที่ความแรงของจิต และการกระทำของเขา ที่จะย้ำคิดย้ำทำเช่นนั้นอยู่บ่อยๆ และหากการกระทำของเขาที่ได้กระทำอยู่เป็นนิจ หรือยิ่งถ้าไปกระทำกับคนที่ดีๆ ที่มีศีล ก็เท่ากับก่อบาปอกุศลกรรมที่ยิ่งแรง ด้วยเหตุนี้ เขาก็จึงยิ่งน่าสงสาร ก็เพราะความเขลา ความไม่รู้ในเรื่องกรรมวิบากโดยแท้ ซึ่งนี่ก็คือเหตุที่เราจะต้องทำใจเมตตาต่อเขาเถิด กระทำบุญครั้งใด ก็ขอให้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้เคยก่อกรรมด้วยวาจาด้วยใจต่อเขาเหล่านั้นครับ และอย่างไรก็ดี ผมก็ต้องขออนุญาตเรียนทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าในเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในข้างต้นนั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ทั้งดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยนะครับ กับหัวข้อเรื่อง ใช้ชีวิตให้มีความสุขในยุคนี้ ด้วยห้าวิธีที่คุณก็ทำได้ ท่านผู้ฟังครับ และก็แน่นอนครับว่าคนเราทุกๆคนบนโลกโดยมากนั้น ก็ล้วนแล้วแต่อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกใบนี้ ที่จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบที่ตนเองต้องการได้เสมอไป และยิ่งในยุคสมัยปัจจุบันนี้ก็ได้มีการแข่งขันกันมากมายเกิดขึ้น ทำให้ทุกคนนั้นก็ล้วนมุ่งความสนใจไปที่เรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง จนกระทั่งในบางครั้งก็อาจจะหลงลืมเป้าหมายของชีวิตตนเองไปว่า เป้าหมายในชีวิตตนเองนั้นคืออะไร และยิ่งทุกวันนี้ สื่อโฆษณาต่างๆและค่านิยมต่างๆมากมายก็มักที่จะบิดเบียนการใช้ชีวิตของเรา และก็มีอิทธิพลเป็นอย่างมากที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตได้ยากยิ่งขึ้น แล้วเราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขในยุคนี้ได้อย่างไร ผมก็จึงขอนำพาท่านผู้ฟังมาพิจารณาถึงห้าวิธีการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข ก็มีให้ได้พิจารณาห้าวิธีการดังต่อไปนี้ครับ วิธีการที่หนึ่งก็คือการวางแผนในชีวิต และรับผิดชอบต่อหน้าที่ คำว่าหน้าที่ในที่นี้ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีและก็จะต้องรับผิดชอบ ก็อยากจะขอให้จงจัดการกับทุกอย่างแล้วก็วางแผนไว้ให้เป็นระเบียบ ไม่เช่นนั้นแล้ว เราก็จะไม่มีความสุข เพราะหากว่าเราไม่มีระเบียบแบบแผนในชีวิตไม่รู้จักหน้าที่ของตนเอง หากถึงเวลาที่จะต้องจ่ายบิล เราก็อาจจะมีเงินไม่พอหรือแม้แต่เงินหมดก่อนสิ้นเดือนก็ได้ครับ วิธีการที่สองรักตัวเอง และจงรักให้มากขึ้นในทุกๆวัน ก็หากว่าเราไม่สามารถที่จะรักตัวเองได้ แล้วเราจะไปหวังรักใครได้ล่ะครับ หรือแม้แต่จะหวังให้ใครมารักเรา ก็เพราะว่าการรักตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็เพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้ และดำรงชีวิตต่อไปได้นั้น ก็คือการที่เรารักตัวเองให้เป็นนี่แหละครับ ก็ถึงแม้ว่าในบางครั้ง มันก็อาจจะดูเหมือนว่าเป็นการเห็นแก่ตัวไปบ้าง แต่ทว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ให้ใครก็ตามเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็ทำร้ายหรือแย่งชิงความสุขที่เป็นของเราออกไปครับ วิธีการที่สาม ซื่อสัตย์กับตัวเอง มันก็อาจจะมีเหตุผลที่ดีๆมากมายที่จะทำให้เราโกหกผู้อื่น แต่ก็อยากที่จะให้เราได้ทบทวนกับตัวเองให้ดีๆครับ ว่ามันมีเหตุผลอะไรกันที่เราจะต้องโกหกตัวเอง เมื่อใดที่เราโกหกตนเองนั้น ก็เป็นตัวของเราล่ะครับ ที่จะรู้แก่ใจดีที่สุด และเมื่อใดที่เราเริ่มไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง วิธีการง่ายๆ เพียงแค่ทำใจยอมรับ และเปลี่ยนมันเป็นพลังให้เราก้าวต่อไป การซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวิธี ที่จะแสดงให้เห็นว่าเราเคารพตัวเองมากแค่ไหนอีกด้วยครับ วิธีการที่สี่ ซึมซับช่วงเวลาดีๆ ก็หากว่าเราได้มีช่วงเวลาที่ดีๆในชีวิต ก็จงอย่าได้เร่งรีบให้มันผ่านพ้นวันไปไวๆ แต่ก็จงได้อยู่กับมัน แล้วก็ซึมซับมันไว้ ก็เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้ มันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนัก ฉะนั้นแล้วก็จงได้ซึมซับเก็บไว้ในความทรงจำ ก็เผื่อว่าสักวันหนึ่ง หากว่าเรารู้สึกแย่ ก็ขอให้คิดถึงช่วงเวลาเหล่านี้ล่ะครับ ก็เพื่อจะเป็นกำลังใจและย้ำเตือนว่าชีวิตนี้ เมื่อมีช่วงเวลาที่มันแย่ๆ มันก็มักจะมีช่วงเวลาที่ดีๆผ่านเข้ามาเสมอ และในทางกลับกันนั้น หากว่าวันนี้เรามีความสุข ก็ขอให้เราจงได้ทำใจ ได้เตรียมใจที่จะยอมรับว่าวันข้างหน้านั้น มันก็จะต้องมีความทุกข์เข้ามาเช่นกันครับ และวิธีการสุดท้าย ก็คือการกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ก็ไม่เพียงแต่ว่าเราจะต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ของเราเท่านั้น แต่ทว่าการกตัญญูรู้คุณต่อบุคคลใดก็ตาม ที่เราก็เห็นว่าเขาเคยมีพระคุณต่อเรา ได้เคยเกื้อกูลช่วยเหลือเรานั้น ก็ถือเป็นเรื่องที่สมควรจะกระทำอย่างยิ่ง ก็เพราะหากไม่มีพวกเขาเหล่านั้น เราก็อาจจะไม่มีโอกาสได้มาอยู่ในจุดๆนี้ได้ครับ และถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็จงได้ตอบแทนบุญคุณในวันที่เรายังมีโอกาส ก่อนที่ทุกอย่างนั้นมันก็อาจจะสายเกินไปก็ได้ครับ และก็หวังว่าห้าเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้จะช่วยให้ท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ได้ใช้ชีวิตได้อย่างแฮปปี้และมีความสุขมากกว่าเดิมนะครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง สิบทักษะในยุคนี้ที่ต้องมีเพื่อเอาตัวรอด ท่านผู้ฟังครับ โลกของเราในยุคสมัยปัจจุบันนี้ ได้เปลี่ยนให้มนุษย์งานในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องเจอกับโจทย์ที่ท้าทายมากกว่าเดิม ก็เพราะนอกจากการที่จะต้องรักษาชีวิตให้รอด ต้องทำความคุ้นเคยกับวิถีชีวิตใหม่ หรือที่เรียกกันว่า New Normal ต่างๆแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังจะต้องรักษาเก้าอี้ในออฟฟิศของคุณไว้ให้เหนียวแน่นอีกต่างหาก ก็เพราะในยุคที่ตำแหน่งงานน้อยลง บริษัทมีตัวเลือกที่มากขึ้น ทักษะอะไรที่จะทำให้บริษัทตัดสินใจที่จะเลือกเราเข้าทำงาน หรือไปต่อ ทักษะอะไรที่ เอ ไอ ไม่สามารถทดแทนเราได้ แล้วทักษะอะไรที่จะช่วยให้เรามีที่ยืนในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ที่กำลังจะมาถึงนี้ได้ และทักษะการเอาตัวรอดกับวิถีชีวิตใหม่ที่ว่านี้ ก็มีให้ได้พิจารณากันทั้งหมดสิบข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ก็คือความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน การแก้ปัญหาด้วยมุมมองและวิธีที่หลากหลาย ก็เพื่อที่จะให้เราจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมได้นั่นเองครับ ข้อที่สอง การคิดอย่างมีวิจารณญาณ ก็คือการใช้เหตุผลคิด วิเคราะห์ และเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อย หรือก็คือวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างมีระบบนั่นเองครับ ข้อที่สาม ความคิดสร้างสรรค์ ก็คือการสร้างสรรค์ไอเดียแปลกใหม่ในการแก้ปัญหา หรือการเพิ่มทางเลือกให้มีทางออกในชีวิตมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สี่ ก็คือการบริหารจัดการคน การบริหารคนให้ตรงกับงาน ก็จะเป็นการเติมแรงจูงใจให้สร้างผลงานได้ดีที่สุดครับ ข้อที่ห้า ความสามารถในการร่วมมือกับผู้อื่น หรือก็คือการจัดการพฤติกรรมของตัวเองให้สามารถทำงานกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นครับ ข้อที่หก ทักษะความฉลาดทางอารมณ์ ก็คือการรับรู้ถึงพฤติกรรมของอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็จะทำให้เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายเขาถึงทำเช่นนั้นนั่นเองครับ ข้อที่เจ็ด ทักษะการประเมินและการตัดสินใจ ซึ่งก็คือการประเมินและสามารถที่จะตัดสินใจในการทำงานได้ด้วยตัวเอง โดยที่จะต้องใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วยครับ ข้อที่แปด ทักษะที่มีใจรักการบริการ มีจิตอาสาและเสียสละ โดยการที่เราหาวิธีการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างกระตือรือร้นครับ ข้อที่เก้า ทักษะการเจรจาต่อรอง ก็จะช่วยลดช่องว่างทางความคิด และก็ประสานผลประโยชน์ให้วินวินได้ทั้งสองฝ่ายครับ และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ ก็คือการใช้ทักษะความยืดหยุ่นทางความคิด ใช้หลักการหลากหลาย เพื่อจัดลำดับและปรับวิธีการทำงานต่างๆ ด้วยความคิดของเราที่มีความสร้างสรรค์นั่นเองครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทาง และหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมา จนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงาม ในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ